คุณเบื่อไหมครับที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วตามเขาไม่ทันแล้วคุณเบื่อไหมครับเวลาเล่นใหม่แล้วได้ตังค์กับ เอ็กซ์ พี น้อยๆกันเนี่ยวันนี้ครับผมครับผมมีตัวช่วยคุณนะครับเพียงแค่คุณใช้ลิงก์ด้านล่างของผมในคลิปคลิปนี้คุณจะได้เรือ Emden ไปเลยเนี่ยเจ็ดวันแล้วแล้วก็เรือ Repulse ไปอีกเจ็ดวันนั่นเองแล้วก็พร้อมกับบัญชีพรีเมียมรวมๆแล้วเนี่ยนะครับครึ่งเดือนกันเลยทีเดียวแล้วก็อย่าลืมไปใช้กันละสหายมาใช้คุ้มนะ Let's go เอาละครับผมนะครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมนะครับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ World of Warship กันอีกเช่นเคยเลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเล่นกันนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับการทำแต้ม Research Point นั่นเองนะครับผมนะสำหรับมือใหม่แล้วก็อาจจะมือเก่าที่แบบว่าก็ไม่ได้เก่ามากนะครับก็แบบว่าแบบเล่นมาแบบเล่นๆเลิกๆเล่นๆเลิกๆเนี่ยแต่ว่าอยากจะทำแต้ม Research Point เนี่ยมันทำยังไงกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอันดับแรกเลยนะครับผมนะครับแต้ม Research Point เนี่ยมันหาได้ยังไงนะครับอ่ะอันดับแรกเลยนะครับผมให้เราไปที่ผังวิทยาการก็คือทิชชีตรงนี้นั่นเองนะครับอืมอันดับต่อมาเนี่ยให้เราเนี่ยไปสายเรือที่เราเล่นและเลื่อนลงมาข้างล่างสุดตรงนี้นะครับถ้าหากคุณเลื่อนลงมาแล้วมันมีรูปอย่างนี้ก็คือคุณเนี่ยปลดล็อกเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีไม่ต้องตกใจไปนะครับมันคือเรื่องปกติครับถ้าหากคุณไม่มีอย่างที่ผมพูดเนี่ยนะครับคุณไม่ต้องตกใจไปนะครับมันคือเรื่องปกตินั่นเองนะครับแต่ว่าคุณเนี่ยสามารถทำได้นั่นเองนะครับโดยที่คุณเนี่ยต้องทำให้เงื่อนไขเนี่ยผ่านก่อนนั่นเองนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับมีเรือ tier สิบเนี่ยขั้นต่ำคือห้าลำหรือมากกว่านั้นนั่นเองนะครับเพราะว่าขั้นต่ำห้าลำเนี่ยมันถึงจะปลดล็อกให้เราเนี่ยทำการหา Research Point ได้หรือว่าทำการรีสายได้นั่นเองนะครับผมแล้วรีสายทีนึงเนี่ยมันได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยรีสายทีนึงเนี่ยมันจะได้อยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย นั่นเองนะครับแต่ว่ามันจะมีคูณให้อยู่นะครับซึ่งตัวคูณแต้ม research เนี่ยมันจะมาทุกๆเก้าสิบวันหรือว่าก็คือสามเดือนนั่นเองนะครับก็ปีหนึ่งก็คือสี่รอบนั่นเองก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะแบบว่ารีสายเพื่อไปซื้อเรือหรือว่าไปซื้อของอัปเกรดต่างๆของเรือเนี่ยก็สามารถที่จะรีสายกันได้เลยนะครับแต่ว่าต้องเล่นกันบ่อยๆนะเพราะว่ามันต้องใช้ดาวเนี่ยในการอัปเกรดนั่นเองนะครับเพราะว่ามันต้องมานั่งเล่นใหม่นั่นเองนะครับผมนะก็ก็สำหรับใครที่อยากจะรีสายเนี่ยแต่ว่ายังไม่ได้เตรียมใจก็เตรียมใจไว้ถ้าตอนนี้นะครับเพราะว่ามันต้องมานั่งเล่นใหม่นะโอเคไหมอ่ามาในส่วนต่อมากันเลยนะครับผมนะครับแต้ม Research Point เอาไปทำอะไรได้บ้างอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับผมเราซื้อเรือกับซื้อของอัปเกรดเรือนั่นเองนะครับถามว่าพี่แล้วมันซื้อจากไหนๆอันดับแรกนะครับผมนะให้เราไปที่ด้านซ้ายมือขวาบนสุดของทุกคนตรงนี้มันจะมีคำว่า Armory อยู่นั่นเองให้ทุกคนนะกดเข้าไปอ่ะพอกดเข้าไปเนี่ยให้ทุกคนไปดูที่ล่างสุดแล้วก็นับขึ้นมาสี่อันคุณจะเจอคำว่า Research ตรงนี้นั่นเองนะครับถ้าเป็นภาษาไทยก็น่าจะเป็นเอ่อแผนกวิจัยนะครับโอเคพอคุณเข้ามาเนี่ยมันจะมี ship แนะนำอยู่สองเรือเลยนะครับก็คือเป็นซาลาวาแล้วก็โอไฮโอนั่นเองซึ่งสองเรือนี้เนี่ยเป็นเรือประจันบานที่บอกได้ว่ายอดฮิตแล้วก็ใช้ได้ดีมากทั้งคู่โอเคไหมอ่าแล้วก็พอเลื่อนลงมาอีกเนี่ยนะครับมันจะมีอัปเกรดนะครับก็คือเป็นส่วนอัปเกรดต่างๆของเรือลำนั้นนั่นเองนะครับตามที่ชื่อเรือเนี่ยมันบอกไว้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Embring นะครับแล้วก็มีโกโกกัก แล้วก็มีเปโตรนะครับ แล้วก็มีริโทเฟนนั่นเองนะครับ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะครับ อ่ะ หรือว่าถ้าใครอยากจะซื้อให้ให้มันมากกว่านี้เนี่ย ให้เราเลือกตรงข้างบนตรงนี้เลยนะครับ ว่าจะมีตรงนี้เนี่ยมันเป็นหน้าแค่ feature นะครับ ก็คือมันก็ขึ้นโชว์ตามของมันเฉยๆนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะซื้อเยอะกว่านี้ก็เลือกอย่างอื่นไปเลยนะครับ เลือก ship เลือกอัปเกรด เลือก signal อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ถ้าเราเข้ามาเราก็จะเห็นเรือบานเลยนะครับ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสลาวาโอไฮโอ เรือของอิตาลีบ้าง อังกฤษบ้าง ฝรั่งเศสบ้าง โซเวียต อังกฤษ อะไรก็ว่าไปนั่นเองนะครับ ซึ่งเรือพวกนี้เนี่ยนะครับ มันใช้แต้มสายวิจัยในการซื้อนั่นเองนะครับ ก็คือแต้มจากการรีสายนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้กูก็มีซีฟีอยู่แค่ลำเดียว แต่ว่ากูเล่นไหม ไม่เล่น ส่วนของอัปเกรดเนี่ยนะครับ ผมขออธิบายก่อนเลยนะครับว่าบางเรือเนี่ยซื้อไปซื้อไปปุ๊บเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างที่เห็นได้ชัด หรือว่าบางเรือซื้อไปปุ๊บเนี่ยแล้วอาจจะเห็นว่ามันด้อยลงก็ได้นะครับ ก็เพราะฉะนั้นนะครับคิดดีๆก่อนจะซื้อ ลองอ่านดีๆก่อนจะซื้อนะครับ แล้วมันมีวิธีข้ามขั้นไหมครับ แบบว่าผมไม่อยากจะเล่นเนี่ย มีครับผมครับ มีครับ ถามว่าถามว่ามันทำยังไง คุณเห็นตรงบ้านตรงด้านขวามือของผมไหมครับ ด้านขวามือสุดข้างบนตรงนี้เลยนะครับผมนะครับ มันจะมีคำว่า free เอ็กซ์ พี อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ถามว่า free เอ็กซ์ พี เนี่ยมันช่วยอะไรเรานั่นเองนะครับหนึ่งเลยนะครับผมนะครับ เวลาเราซื้อเรือเนี่ย เราคือมันจำเป็นต้องใช้ดาวสีดำอย่างนี้ถูกไหมอ่า แต่ถ้าฟรี เอ็กซ์ พี ของเราเนี่ยมันมีถึงนะครับ มันก็สามารถใช้แทนได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าผมแนะนำเลยนะครับ ใช้แต้ม เอ็กซ์ พี เนี่ยผมแนะนำเลยนะ ถ้าเราจะเก็บแต้มรีสายแนะนำว่าอย่าเพิ่งใช้แต้มฟรี เอ็กซ์ พี นะครับ คือรีให้มันเสร็จไปเลย แบบว่าทำให้มันขึ้นเยอะๆไปก่อน แล้วก็รอวันที่มันคูณสองนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะมาทุกๆสามเดือน พอมันถึงวันที่เราคูณสองเนี่ยนะครับ ผมว่าแต้ม เอ็กซ์ พี เนี่ยก็คือแต้มก็คือแต้มฟรี เอ็กซ์ พี ก็คือไอแต้มดาวสีเขียวเนี่ยนะครับ คงจะขึ้นหลักแสนหรือไม่ก็ครึ่งล้านไปกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมว่าถ้าเป็นตอนนั้นเนี่ยทุกคนอาจจะไม่ต้องมานั่งเล่นใหม่แล้วก็ได้นะครับ อาจจะแบบว่ารีสายปุ๊บปลด tier สิบเลย แล้วก็ได้แต้มมาเลย แค่นั้นครับผม ชิวๆครับ เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับกับคลิปคลิปนี้นะครับ ถ้าหากชอบเนี่ยก็กดติดตามกดไลค์กันได้นะครับผมนะหรือถ้าอยากจะให้ใครดูๆกันเนี่ยก็กดแชร์กันได้เลยนะครับอ่าหรือถ้าใครมีคำถามอยากจะถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนั่นเองนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะครับอาจจะเป็น World of Warship หรืออาจจะเป็น Dead by Daylight ก็ได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
Walking down the street, boombox playing loud, baggy hair, ripped jeans, I'm the talk of the crowd. Funk is punk, baby, that's the way we roll. Summer to the beat, feeling deep in your soul. Funk is punk, it's a rebel yell. No conforming to the mainstream, breaking spell. Funk is punk, let's start a revolution tonight. Crash the party, raise your fist and fight.